สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PingShiRo Channel วันนี้อยู่กับเกม Summoners War ครับผม วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งระบบใหม่นะครับผม ที่เกมได้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือฐานที่มั่นกิลนะครับผม วันนี้มีตีบอสนะครับผม คนก็เลยเยอะนะครับผม เข้ามาในฐานที่มั่นกิลก็จะเจอกับผู้ดูแลฐานที่มั่นกิลนะครับผม เป็นน้องแมวนะ น้องแมวเดินไปมาน่ารักมากเลยครับผม แล้วก็จะมีผู้นำการสำรวจมนุษย์กิ้งก่านะครับผม ที่ออกสำรวจแล้วจะได้พวกตกปลานะ ไม่ต้องไปตกปลามาสำรวจตรงนี้ได้นะครับผม ผมก็เลือกเป็นแซลมอนนะ อยากกินซาชิมิ หรือใครว่างๆจะมาตกปลาในฐานที่มั่นกิลก็ได้นะครับผม มีที่ตกปลาให้อยู่นะ มีร้านค้าตกปลาด้วยครับผม เอาใครไปยืนแอบอะไรตรงนั้นนั่นน่ะ ใครแอบไปยืนเต้นอะไรในในป่าครับเนี่ย คิเมล่าน้ำหมุนติ้วใหญ่เลย เขาฝึกฝึกเต้นอยู่นะ ตรงนี้เป็นเรือเหาะนะครับผม สามารถ วาร์ปไปไหนก็ได้ ตรงนี้เป็นหน้า หน้าตีบอสกิล เป็นที่จู่โจมกิลนะครับผม map ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นออนเซ็นนะ ผมว่าตรงนี้ดีสุดแล้ว มันจะมี buff ด้วยนะ จู่โจมกิลเพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ตรงนี้ยังไงก็ต้องมาแช่นะครับผม ตรงนี้เป็นศูนย์บัญชาการกิลนะครับผม เข้าไปก็เหมือนจะเป็นหน้าตรงนี้ ที่ปกติเรากดกันนะ หน้ากิล ศูนย์รับคำขอกิลหรือรับ quest กิลนะครับผมตรงนี้เลย ถัดมาก็จะเป็นร้านค้ากิลนะครับผม แล้วก็กงล้อโชคลาภของกิลนะ จริงๆกดตรงนี้ กดตรงที่เรากดปกติก็ได้ ไม่ต้องเข้ามาฐานที่มั่นกิลก็ได้ แต่ตรงนี้เหมือนแบบเขาใส่ฟังก์ชันมาให้ครบทุกอย่างนะครับผม มันยังขาดอยู่หนึ่งฟังก์ชันที่ผมอยากได้มากเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่มี นั่นก็คือคลังครับผม ผมปกติกิลก็ไม่มีคลังอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้ใส่เข้ามานะ ถ้าเกิดอัปเดตหน้าๆเขาเพิ่มเข้ามา มันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับผม เพราะบางทีเราแบบเรามาเดินเที่ยวเล่นในฐานกิลอะ แล้วเราก็แบบอยากจะเก็บคงเก็บของอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ก็เผื่ออัปเดตหน้าๆเขาจะแบบใส่เข้ามานะครับผม โอ้โห วันนี้คนก็เยอะจริงๆนะ หนาแน่นไปหมดเลย ถ้าไม่ใช่เวลาตีกิลนี่จะมีใครมาไหมเนี่ย ปกติก็ไปฟาร์มของกัน ค่อนข้างกว้างจริงๆนะ map ค่อนข้างแบบโอเคเลย สวยเลยใหญ่ๆ วิ่งเล่นกันสนุกเลย สามารถมาวิ่งเล่นกับคนในกิลได้ พบปะพูดคุยกันได้แบบวิ่งเล่นกันสนุกสนุกนะครับผมมาแช่ออนเซ็นด้วยกันได้ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ให้แบบคนในกิลเขามีส่วนร่วมกันอะถ้ามีอัปเดตระบบใหม่อะไรเข้ามาก็ติดตามช่อง PingShiRo ได้นะครับผม เราจะนำเสนอข้อมูลใหม่ๆ ที่มีทั้งสาระแล้วก็ไม่มีสาระนะครับผม <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ